กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ ในคลิปนี้พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับวันที่เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับของสี่ราศีครับราศีธนู ราศีมังกร ราศีกุม และก็ราศีมีนครับ ราศีแรกดูตีราศีธนูกันก่อนนะครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีธนูครับพิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับว่าธนูดวงดีทุกเรื่องดวงดีกูเรื่องนะครับ แล้วก็ท่านต้องการความเป็นสิริมงคลอะไรอย่างกับพิมพ์ได้เลยนะครับขอพรได้เลยกับผมขออำนวยพรให้สมหวังทุกข้อทุกเรื่องทุกสมดังปรารถนาครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ วาสนาการงานการเงินและก็ดวงความฮักครับ วาสนาดาวพฤหัสบดีนะครับช่วงนี้ก็ยังเป็นตำแหน่งราชาโชคครับถือว่าดีอยู่แล้วนะครับสถิตอยู่ในพุทธะก็มีโอกาส ได้รับความช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่านะครับวาสนาโดยรวมในครอบครัวก็ยังอบอุ่นดีนะครับมีโอกาสได้พูดคุยเคลียร์ใจกันนะครับ แล้วก็ยังเป็นดาวจุลพันธุตัวก็ชัดเจนครับมีโอกาส มีโชคลาภมานะได้รับโชคลาภจากบ้านหรือว่าที่พักอาศัยคุณตัวนะครับญาติพี่น้องสนับสนุนคุณดีนะครับถ้าประกอบอาชีพร่วมกัน กับคู่ครองคนฮักหรือว่ากับครอบครัวนะครับส่งเสริมอาชีพกันดีครับหรือว่าท่านได้ใจบ้านใจที่พักอาศัยเป็นสถานที่ประกอบ กิจการร้านค้าช่วงนี้ก็ยังส่งเสริมคุณดีนะครับ ธุรกิจก็ไปได้ดีครับ แล้วก็บิดาพระเกศอยู่เรือนมรณะเป็นความหมายตั้งที่ดีครับมีโอกาสสุขภาพจะดีขึ้นตัวนะครับหรือว่าทุกการเดินทางทุกการติดต่อประสานงานของคุณมักจะได้รับ ความช่วยเหลือหรือว่ามีโจทย์ความสำเร็จรออยู่แล้วนะครับ ดูตีดาวพระจันทร์นะครับจุลมรณะนะติดนี่ก็ยาราศีอยู่สามเตี้ยนะครับช่วงวันที่เจ็ดถึงแปดช่วงนี้วาสนาเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ตีเรือน พุทธะนะครับแต่ดาวเข้มแข็งครับเป็นความหมายตั้งที่ดีครับมีโจกมีลาภอ่ะโอ้ยไงมีโจกมีลาภจากคนอายุน้อยกว่าหรือว่าลูกมีลูกหรือว่าหลานที่คุณเลี้ยงอยู่นะจะส่งเสริมดวงโชคลาภให้กับคุณนะครับ เก้าถึงสิบเอ็ดนะครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนอรินะครับ ถ้าดาวพระจันทร์ยังคงเข้มแข็งแต่ถ้ามองเรื่องของ การทำงานยังยากช่วงนี้คุณ เนี่ยได้นะครับแต่มันอุปสรรคมีอยู่แต่คุณผ่านไปได้ครับธุรกิจกิจงานกันได้ก็ยังก็แล้วแต่มีโอกาสชนะนะครับเป็นดวงภัยดีพินาศครับช่วงนี้ถ้ามองเรื่องของสุขภาพก็ดีนะครับ มีโอกาสจะหายได้เร็วถ้าไปพบแพทย์พบหมอรักษาอย่างจริงจังครับวันที่สิบสองถึงสิบสามช่วงนี้ดาวพระจันทร์อยู่ที่เรือนกูครองนะครับแต่ดาวความหมายดีนะครับหมายถึงว่า มักได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีหรือว่าแฟนคนฮักคุณก็ช่วยเหลือคุณนะครับช่วงนี้ครับ ต่อที่ดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีธนูครับดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานช่วงนี้ก็ยังตำแหน่งดีนะครับเข้มแข็งครับ เป็นอุจจวิราชราชาโชคและก็มหาจักรคือวาสนาด้านการงานอ่ะดีแน่นอนครับการมีเครดิตคำพูดคำจาที่ดีนะครับ เพียงแต่ช่วงเนี้ยวันที่สิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนะดาวจะเริ่มเดินถอยหลังละคือเดินเดินไปตรงหน้านะครับแต่มันจ้ากว่าโลกเขามันช่วยสังเกต อ่ารู้สึกว่าถ้าเป็นการยากการงานงานมันดีนะเพียงแต่มันจ้ามันไม่ได้ดังใจพ่องถ้าเป็นการ ดีลงานประสานงานนะการทำมาค้าขายอะไรอย่างก็แล้วแต่พยายามอยากให้เป็นหลักเป็นฐานไว้นะมีหลักฐานไว้นะครับ จะได้มีความรัดกุมเนาะในการดำเนินงานหรือว่าธุรกิจต่างๆนะครับ ลาภผลก็มีชัดเจนว่ามีลาภผลจาก การมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับลาภผลจากการทำงานนะครับรายได้พิเศษก็มีใครทำมาค้าขายก็หมายถึงการดีลงานกับ ลูกค้ารายใหญ่หรือลูกค้าประจำนะครับหรือว่าการค้าขายออนไลน์ตัวนะครับ การสังคมโดยรวมก็ยังคงดีครับโดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่ามักช่วยเหลือคุณดีนะครับการทำงานนะครับ เพื่อนพ้องมิตรสหายก็ยังช่วยเหลือคุณดีครับ ธุรกิจใหม่งานใหม่ก็ถือว่าเริ่มได้นะครับมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับใครจะเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ก็เนี่ยได้เริ่มได้แล้วก็ ดาวพระอาทิตย์ครับเจ้าเรือนสุภานะครับช่วงนี้อยู่ที่เรือนมรณะก็จริงนะแต่เป็นมหาจักรนะครับคือหมายถึงว่า ยังได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีนะครับเพียงแต่ถ้าเป็นการเสนออย่างไปก็พยายามเตรียมการให้ดีบางครั้งอาจจะ ช่วงต้นอาจจะเข้าใจกันได้นะครับการทำมาค้าขายก็พยายามจัดโปรโมชั่นให้ครับกลุ่มลูกค้าประจำและก็ลูกค้ารายใหม่ครับ ดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีธนูครับ มีดาวพระเสาร์ครับเจ้าเรือนการเงินช่วงนี้ก็ยังเข้มแข็งเป็นเกษตรนะครับอยู่ที่เรือนซาชะนะครับอู้ม่วนนะอู้อย่างกะเรียกทรัพย์ได้หมดอ่ะทำมาค้าขายดวงเปิดแล้วนะครับ เพียงแต่ช่วงนี้ดาวพระเสาร์รู้สึกว่าจะอ่อนกำลังเช่นเดียวกันคือถอยหลังนะครับแต่ไม่ได้ถอยนะแปลว่าได้มันมันมีเข้ามาแต่มันได้จ้า ได้หนัก ได้จ้าแต่ได้หนักนะหรือว่าต้องใจเวลาต้องต้องเหนื่อยต้องอิดกับมันหน่อยอะกลายเป็นดาวพระเสาร์เนี่ย ได้จ้าแต่ได้หนักแต่แต่จ้าแต่ชัวร์นะครับการทำมาหาได้นะครับพยายาม วางแผนให้ดีนะในการบริหารเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่าช่วงนี้ดาวพระศุกร์ครับกระแสเงินสดสภาพคล่องก็ยังคงดีครับอยู่ที่เรือนสุภะมีโอกาสได้พัฒนาตัวเก่าครับหรือว่าบางท่านก็มีรายจ่ายเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าญาติผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าโดยรวมการเงินดีอยู่แล้วก็วางแผนให้ดีครับสตังค์มีเหลือกินเหลือเก็บครับ ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระพุธเจ้าเรือนกลุ่มของคนฮักนะครับใครที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วความฮักดีอย่างแน่นอนครับถือว่า สนับสนุนกันดีเป็นความฮักแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ากันกับญาติพี่น้องได้ส่งเสริมกันนะครับ แล้วก็หลังจากสิบเอ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปบางครั้งอาจจะมีเวลาให้กันน้อยพองนะครับควรเอาใจใส่กันให้หนักนะครับแต่ความรักโดยรวมก็ถือว่าดีนั่นแหละครับส่วนคนที่ยังโสดนะครับดาวพระศุกร์ก็อยู่ที่เรือนสุภาดีนะครับ มีคนเข้ามาพบฮักตั้งไกลหรือว่ามีญาติผู้ใหญ่แนะนำรู้จักกันนะครับ และดาวแห่งการเป็นฮักใหม่ก็ถือว่าเปิดแล้วนะครับคุณจะมีเสน่ห์นักมีคนเข้ามาอู้คุยช่วงนี้ ก็คุยกันได้ครับมีโอกาสที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ต่อได้ครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับเจ้าลัคนาราศีธนูนะครับการงานนักอิดแต่มีความก้าวหน้าครับผ่านไปได้ครับการเงินก็ดี เห็นโอกาสได้เสริมด้วยนะครับแล้วก็ความฮักโดยรวมก็ถือว่าดีครับและ ควรเอาใจใส่กันหลังจากสิบเอ็ดเป็นต้นไปครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีธนูพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่าธนูดวงดีทุกเรื่อง ดวงดีกูเรื่องครับเฮือท่านดวงดีเลยการงานก็ดีการเงินก็ดีมีทรัพย์สินนะครับความฮักก็ดีโชคลาภยังเป็นของคุณครับขอบคุณและสวัสดีครับ ราศีมังกรครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับวันที่เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีมังกรครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีมังกรครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่ามังกร งานดีมีความสำเร็จนะมีความสำเร็จนะครับ คุณรับความเป็นสิริมงคลนั่นนะครับท่านใดต้องการขอพรอะไรยังอยากจะได้อยากจะเป็นอะไรยังขอพรอะไรยังพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยครับขอท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการครับ พยากรณ์วาสนาการงานการเงินและกระดวงความฮักครับ วาสนาของเจ้าลัคนาราศีมังกรนะครับดาวพระเสาร์นะครับช่วงนี้ ยังเป็นเกษตรนะครับแต่อ่อนกำลังน้อยนะ เดินถอยหลังแล้วครับแต่เป็นอยู่ที่เรื่องการเงินแปลว่าวาสนายังดียังคงเกี่ยวข้องกับการทำมาหาเงินครับแต่ช่วงนี้ถอยหลังก็แปลว่ามันยังกึดหนักมันยังตึงเครียดอยู่นะสตังค์นะครับแต่ได้ก็ได้แน่นอนครับแต่มันได้จ้านะได้จ้าแต่ได้หนักครับดาวพระเสาร์นี่จะเป็นจะจ้าน้อยนะครับแต่ได้หนัก แล้วก็ดาวพระอังคารครับเจริญพันธุช่วงนี้ ก็ต้องอยู่ที่เรือนวินาศต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าเป็นการใช้ชีวิตในครอบครัวต้องอู้จาอู้คุยกันให้ดีครับคำพูดคำจาพยายามใจข้อมูลเหตุผลอู้คุยกันนะครับถ้าใจอารมณ์จะมีปัญหาในครอบครัวหรือว่าถ้าการเดินทางครับเจ้าลัคนาราศีมังกรต้อง บ่ประมาทครับระมัดระวังโยดยานพาหนะดูตัวตาให้ดีครับจะได้ปลอดภัยแล้วก็เปลี่ยนอะไรได้ทันนะครับส่วนใครที่มีบ้านมีที่พักอาศัยก็ตัวตาให้ดีครับอาจจะมีเกณฑ์ได้ซ่อมได้แซมหรือว่าต้องดู ล็อกก่อนดูความมิดชิดไว้นะครับจะได้ปลอดภัยในทรัพย์สินครับ แล้วก็ดาว พระพุธครับเจริญอรินะช่วงนี้ก็เข้มแข็งนะครับเป็นความหมายตั้งที่ดีนะครับไปอยู่ที่มรณะเช่นนี้หมายถึง อริศัตรูของคุณได้มรณะไปแล้วนะปัญหาในชีวิตประจำวันหรือว่าปัญหาก่อนหน้านี้ปัญหาเก่าๆที่มันบ่เคลียร์มันค้างคาเนี่ย ถ้าคุณมายิบจับมาแก้ มาอู้คุยกันเนี่ยกับคนในครอบครัวหรือว่าในที่ทำงานคุณแก้ไขปัญหาได้นะครับจะแล้วเลยนะงานที่มัน ถูกชะลอระงับไว้มีโอกาสผ่านไปได้นะมีโอกาสสำเร็จสูงด้วยนะครับ และยังหมายความถึงว่าสุขภาพด้วยมีโอกาสดีขึ้นนะครับ ดวงเปิดดาวเปิดกลับไปรักษาอย่างจริงจังครับพบแพทย์พบหมอจะหายเร็วถูกกับโรคถูกกับดวงนะครับ ต่อที่ดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีมังกรครับ ดาวพระศุกร์นะครับยังอยู่ที่เรือนมรณะนะครับคือการงานมันต้องรอบคอบนะ การงานมีอุปสรรคทดสอบเนี่ยไปแล้วมันก็มีแก้มีปรับปรุงอยู่ตลอดนะครับแต่คุณผ่านไปได้นะครับพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมใครทำงานบริษัทองค์กรเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นเรื่องของตัวเลขการเงินตัวนะครับพยายามตรวจสอบตัวตาให้ดีนะช่วยกันครับ ใครทำมาค้าขายก็ ไม่ได้แปลว่างานจะบดีค้าขายจะบดีนะค้าขายได้แต่คุณต้องบริหารเรื่องของสินค้าต้นทุนรวมทั้งบัญชีรายรับรายจ่ายนะทำบัญชีดูให้ดีครับเป็นตัวเลขมันเกี่ยวข้องกับสตางค์เราโดยตรงนะครับก็ดูให้ดีหูดวงก่อนนะครับดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนลาภะก็อยู่ที่ มรณะเช่นเดียวกันโชคลาภลาภผลจากการทำงานมันมีแต่มันเก็บไว้บ่อยู่ครับ แนะนำว่าให้แฟนเก็บนะถ้าได้มาโบนัสคอมมิชชั่นนะ หรือว่ายอดขายพิเศษนะหรือว่าบริจาคทำบุญส่วนหนึ่งครับเก็บรักษาส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ การสังคมโดยรวมดีครับเปิดโรงงานดีหัวหน้าเจ้านายก็ยังดีช่วยเหลือคุณนะครับ ทำงานกิจการร้านค้าธุรกิจส่วนตัวก็ พยายามรักษาฐานลูกค้าเดิมครับจัดโปรโมชั่นไว้นะลูกค้าสนับสนุนช่วยเหลืออยู่แล้วครับ งานใหม่ธุรกิจใหม่ สินค้าตัวใหม่ก็แนะนำว่าชะลอไว้ก่อนครับบางทีเริ่มต้นริเริ่มช่วงนี้มันมีอุปสรรคหนักครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระพุธนะดาวจุลสุภาก็ยังอยู่ที่มรณะเช่นเดียวกันนะครับทุกการสื่อสารนะการเจรจาครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องเตรียมการให้ดีนะครับมีโอกาสจะพลาดได้แต่ ถ้าเตรียมการให้ดีแล้วมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับเพราะว่าดาวครองตำแหน่งที่ดีนะเพื่อนออกมาจาก อุจจาวิราชนะช่วงนี้ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือคนดีครับถ้ามีปัญหาอย่างปรึกษาไว้ก่อนนะครับสนับสนุนกันดีแล้วก็งานกับผ่านไปได้ครับ ดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีมังกรครับ มีดาวพระราหูเจ้าเรือน กระดุมพระนะการเงินก็โดยรวมถือว่าดีอยู่แล้วนะครับอยู่ที่เรือนพันธุเป็นเทวิโจกคือการทำมาหาได้มันดีนะครับงานมีอุปสรรคอยู่พ่องแต่การเงินดีครับผลตอบแทนก็ถือว่าดี บริหารจัดการทรัพย์สินได้นะครับก็วางแผนให้ดีการเงินดีอยู่แล้วเพียงแต่รายจ่ายก็ต้องระวังนิดนึงนะต้องรอบคอบ ต้อง ทำบัญชีให้ดีเพราะว่าดาวพระศุกร์มาอยู่ที่เรือนมรณะจะนี่มันมีรายจ่ายตัวมาครับรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางของดูแลสุขภาพร่างกายพ่องนะครับ อาหารการกินดูแลประหยัดแล้วก็ระวังของ ของหวานของมันครับหรือว่าของมึนเมานะระมัดระวังหน่อยมันจะเสี่ยงสตังค์ละมีเกณฑ์ได้ไปพบแพทย์พบหมอนะครับวางแผนไว้ก่อนครับสตังค์จะได้มีเหลือกินเหลือเก็บครับ ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีมังกรครับดาวพระจันทร์ครับช่วงนี้ก็ย้ายราศีสามเตี่ยดูเป็นช่วงครับเจ็ดถึงแปดช่วงนี้ก็ความฮักดีอย่างแน่นอนครับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยความฮักส่งเสริมกันดีสนับสนุนกันดีในตีการงานครับ แล้วก็วันที่เก้าถึงสิบเอ็ดนะครับช่วงนี้ก็ ดวงความฮักโดยรวมก็ถือว่าดีเหมือนกันนะดีกว่าเก่าของเขาครับสนับสนุนกันดีนะครับเป็นความฮักแบบรู้สึกว่า สดชื่นนะส่งเสริมเรื่องของ โชคลาภให้กันและกันด้วยนะครับ ต่อมาวันที่สิบสองถึงสิบสามครับช่วงนี้ก็ ความฮักก็ต้องเอาใจใส่กันหนักขึ้นหน่อยครับมีเกณฑ์ที่จะมาเข้าใจกันนะครับ มาสถิตจะนี่กับดาวพระศุกร์อยู่ที่เรือนนี่ตัวเป็นเรื่องของความเห็นอาจจะบ่ค่อยตรงกันครับพยายามเอาชนะกันอู้คุยกันให้ดีครับพยายาม ถนอมใจกันคุณหู้ดวงกรก็เอาใจแฟนนั่นนะครับเราจะผ่านช่วงสองวันนี้ไปได้ครับความฮักปกติดีต่อเนื่องแล้วครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ครับใครที่มีคนที่ยังโสดนะครับ ช่วงนี้ก็แนะนำว่าให้ฮักตัวเก่าครับเจ้าลัคนาราศีมังกรครับถ้าเข้ามาช่วงนี้คู่คุยกันเข้ามาคบกันหรือว่าเจอกันทางไกลหรือว่าออนไลน์โซเชียลมีเดียแนะนำว่าคนฮักตัวเก่าคนฮักดีกว่าครับบางครั้งอามาในรูปแบบของการลงทุนนะการหลอกเรื่องของสตังค์นะครับถูกหลอกถูกโกงได้ตัวนะครับคนฮักตัวเก่าไว้ดีกว่าครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับเจ้าลัคนาราศีมังกรนะครับต้องบอกว่าการงานนะโดยรวมมีแก้มีทดสอบแต่คนมีตัวช่วยผ่านไปได้ครับการเงินก็ต้องรอบคอบครับการเงินดีนะครับเพียงแต่มีรายจ่ายนะครับแล้วก็ความฮักโดยรวมเอาใจใส่กันนั่นนะครับในช่วงวันที่สิบสาม สิบสอง สิบสามครับส่วนคนโสดคนฮักตัวเก่าครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีมังกรพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า มังกร งานดีมีความสำเร็จนะ มังกรงานดีมีความสำเร็จนะครับให้คุณมีการงานที่ดีมีความสำเร็จเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ ราศีกุมครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับวันที่เจ็ดถึงสิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกของเจ้าลัคนาราศีกุม ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีกุมครับ พิมพ์คอมเมนต์ก็เลยนะครับว่า กุมดวงดีทุกเรื่องดวงดีกูเรื่องนะครับหรือท่านต้องการพรอย่างอันประเสริฐอันใดพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอพรนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสมหวังทุกเรื่องครับ พยากรณ์ในที่นี้นะครับ การงานการเงินความรักนะครับ วาสนาด้วยนะครับดูติดาววาสนากันก่อนนะครับเจ้าลัคนาราศีกุมครับมีดาวพระราหูนะเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนาช่วงนี้ดาววาสนายังคงดีนะครับยังคงเด่นดังนะเพราะน้องว่าอยู่ที่ตำแหน่งเทวีโจมีคนสนับสนุนช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับภาพรวมอยู่ที่เรือนราชาตัวต้องบอกว่ามีกำมุกำจาที่ดีครับอู้ม่วนครับมีแต่คน ชอบนะมีแต่คนนิยมให้ความร่วมมือทุกเรื่องนะครับเรื่องของวาสนาโดยรวมเนี่ยการใช้ชีวิตในครอบครัวก็ดีก็ยังมี เรื่องของการสื่อสารกันที่ดีให้กำลังใจกันนะครับดาวพระพุธเรื่องของเจ้าเรือนพุทธะยังอยู่ที่เรือนปัตตานีก็เช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้มักได้รับการสนับสนุนช่วยเหลืออย่างดีนะจากเพศตรงข้ามและก็คนที่อายุน้อยกว่านะครับในครอบครัวกับความสัมพันธ์ดีครับ การทำงานโดยทั่วไปก็เช่นเดียวกันถ้าเลือกได้ก็เลือก ขอความช่วยเหลือนะครับจากเพศตรงข้ามแล้วก็อายุน้อยกว่าก็ได้นะครับถือว่าส่งเสริมกันดีนะครับ ดาวพระเกตดาวบุญใหญ่ก็ยังอยู่ที่เรือนอรินะครับความหมายดีก็คือแปลว่า อุปสรรคต่างๆของคุณจะลดน้อยถอยลงไปนะครับช่วงนี้ยิบจับอะไรอย่างก็มีโอกาสราบรื่นสูงครับท่านใดที่เป็นโรคประจำตัวโรคเรื้อรังเป็นเป็นหายหายเป็นมานักแต่มาหายน่ะ ควรรักษาอย่างจริงจังครับมีเกณฑ์จะหายได้เร็วนะครับถูกกับโรคถูกกับดวงถูกกับวิชาโหราศาสตร์ครับ ดาวพระจันทร์เจ้าเรือนอรินะครับติดนี่กับญาราศีอยู่สามเตียนะครับ วันที่เจ็ดถึงแปดช่วงนี้ก็ ถือว่า ถ้าเป็นการสื่อสารก็ยังคงดีนะครับอยู่ที่เรือนอริหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะเคลียร์ใจกันได้นะครับกับคนในบ้านก็ดีนะ อย่างที่เข้าใจก่อนหน้านี้มีโอกาสปรับจูนกันได้หรือว่าถ้าเป็นการทำงานช่วงนี้ครับ งานอย่างที่มันเคยติดขัดเคยล่าจ้าช่วงก่อนคนมายิบจับปรับปรุงเสนอนะมีโอกาสผ่านได้ง่ายนะครับ เก้าถึงสิบเอ็ดนะครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์อยู่ที่เรือนพันธุนะครับเป็นมหาอุดด้วยนะครับถือว่า ดีนะครับส่งเสริมกันดีเรื่องของใครที่เป็นเซลล์เป็นเน้นหน้าเป็นผู้ค้าคนกลางช่วงนี้อู้ม่วนหรือว่า สามารถขายของง่ายๆได้ดีนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้าที่เคยชะลอการตัดสินใจไว้คุณมีโอกาสเสนอแล้วผ่านได้นะครับขายบ้านขายรถยนต์ขายที่ดินขายได้หรือว่าธุรกิจ กินงานกันได้ก็แล้วแต่ช่วงนี้คุณสามารถมีเครดิตนะมีกำลังกำจาที่ดีครับ สิบสองถึงสิบสามครับดาวพระจันทร์มา อยู่ที่เรือนพุทธะนะครับช่วงนี้ก็ต้องอพอเรื่องของลูกน้อยใครมีลูกเลี้ยงหลานอยู่นะหรือว่าคนอายุน้อยกว่าในบ้านมันบางครั้งอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้นะครับหรือว่าอาจจะสร้างปัญหาให้ได้ต้องเอาใจใส่ดูแลเขาให้ดีครับ ต่อตีดวงการงานครับ จาวลัคนาราศีกุมครับ มีดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนการงานนะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ตีเรือนปัตตานีการงานก็ยังคงดีนะครับยังคงสัมพันธ์กับคนต่างเพศกับคุณนะครับ ถ้าเป็นการทำงานใครเป็นโปรก้าเมกาก็เสนอขายของให้กับต่างเพศครับ เขามักจะช่วยเหลือซื้อของคุณนะครับ ส่วนใครทำงานบริษัทองค์กรก็มีเปิดโรงงานนะครับต่างเพศกับคุณเขาช่วยเหลือคุณดีใครมีหัวหน้าเจ้านายต่างเพศกับคุณก็พยายามเสนอ แฟ้มเสนอผลงานอย่างมีโอกาสที่จะช่วยเหลือคุณหนักขึ้นนะครับเพราะว่าการสังคมคุณก็เป็นดาวพระอังคารเช่นเดียวกันนะครับ ยังคงเจรจาค้าคล่องครับ ลาภผลครับดาวพฤหัสบดียังอยู่ที่ เรือนสาชะเป็นราชโชคครับช่วงนี้ก็มีโอกาสนะครับ เรื่องของรายได้พิเศษ หรือว่าคำสั่งซื้อใหญ่ๆก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับถือว่าดวงดีนะครับ แล้วก็มี ดาวพระพุธครับเจ้าเรือนพุทธะนะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่เรือนปัตตานีถือว่าเข้มแข็งนะครับ ยังมี ถ้ามองเรื่องของการทำงานก็มักได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้ามอย่างดีครับ รวมถึงถ้า มองเรื่องของธุรกิจใหม่งานใหม่คุณยิบจับอะไรอย่างก็มีโอกาสสำเร็จนะครับท่านใดต้องการเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ เปิดตัวได้นะครับ แล้วก็ลอง ดิวหรือว่าเสนอขายให้กับลูกค้าต่างเพศกับคุณครับ เขาจะสนใจแล้วก็ ช่วยเหลือซื้อของคุณนะครับ การสังคมโดยรวมถือว่าดีอยู่แล้วครับหัวหน้าเจ้านายก็ยังสนับสนุนคุณดีนะครับ แล้วก็ดาวพระจันทร์นะครับ ดาวจุรันอริช่วงนี้ก็ถือว่า ดีนะเป็นดาวให้คุณจะนักครับวันที่เจ็ดถึงแปดคุณก็มัก มีเครดิตกำบุกำจ่าตีดีครับใครที่เป็นโปรก้าช่วงนี้ก็เปิดกิจการร้านค้าได้เต็มที่เลยครับวันที่เจ็ดถึงแปดต้องบอกว่ามีโอกาสโชคลาภเป็นคำสั่งซื้อใหญ่ๆเข้ามานะครับ สร้างรายได้สร้างสตางค์กับคุณครับ ต่อที่ดวงการเงินครับจาวลัคนาราศีกุมครับ ดาวพฤหัสบดีครับจุเรื่องการเงินก็ยังเป็นราชโชคนะครับ การเงินโดยรวมเนี่ยการทำมาหารายได้เนี่ยมันดีแน่นอนนั่นแหละครับเพียงแต่ รายจ่ายก็ต้องวางแผนให้ดีครับเพราะว่ารายได้ดีอยู่แล้วนะครับ มีรายได้มากเรื่องของรายได้หลายต่างตัวนะครับ ใครทำงานพยายาม เดินทางหรือว่าสร้างเครือข่ายสร้าง connection นะครับรู้จักคนนักๆมันจะ คุณมีโอกาสขยายตลาดหรือว่า มองเห็นช่องทางรายได้เสริมด้วยนะครับ ส่วนรายจ่ายกับดาวพระศุกร์ก็อยู่ที่เรือนปัตตานีแล้วก็ถือว่าปกตินะครับ คุณบริหารจัดการได้นะครับรายรับรายจ่ายส่วนหนึ่งก็เป็นรายจ่ายเกี่ยวกับแฟนคนฮักหรือว่าคนในครอบครัวครับวางแผนให้ดีบริหารให้ได้ แล้วก็อยู่ที่การงานด้วยนะครับบางครั้งมีภาษีสังคมในที่ทำงานหรือการเดินทางพ่องกับวางแผนให้ดีครับเพราะว่าการเงินรายได้ของคุณดีอยู่แล้วครับสตังค์เหลือกินเหลือเก็บครับ ดวงความฮักครับจาวลัคนาราศีกุมครับมีดาวพระอาทิตย์นะครับเจ้าเรือนกูครองคนฮักช่วงนี้ก็ยัง เป็นมหาจักรนะครับเข้มแข็งนะครับแต่อยู่ที่เรือนอริใครที่มีแฟนมีครอบครัวมีคนฮักอยู่แล้วก็เอาใจใส่กันนะครับคือความฮักภาพรวมก็ยังดีนะครับสนับสนุนกันดีเพียงแต่ช่วงเนี่ยอาจจะมีความเกิดหรือว่าความคิดความเห็นบางเรื่องอาจจะบ่ตรงกันพ้องนะครับหรือบางครั้งพยายามเอาชนะกันอ่ะอู้คุยกันพยายามเอาชนะกันก็บ่ดีนะครับพยายามหูดวงก่อนก็เอาใจใส่กันนะครับประคับประคองก็ผ่านไปได้ส่วนคนที่ยังโสดนะครับดาวพระศุกร์ ก็ถือว่าดีนะครับตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ตัวนะครับมีเสน่ห์ครับแน่นอนมีคนเข้ามาอู้คุยช่วงนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ก็ต้องดูใจกันยาวๆน้อยนะครับเพราะว่าดาว แห่งฮักใหม่ก็ยังถือว่าเดินถอยหลังนะครับช่วงนี้ดาวพระพุธเนี่ยวันที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปถือว่าอู้คุยกันก็ดูใจกันยาวๆแล้วกันครับเพราะว่าภาพรวมก็ถือว่าความฮักดีนะครับส่งเสริมกันได้อยู่ครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับเจ้าลัคนาราศีกุมครับการงานดีแน่นอนครับมีคนช่วยเหลือครับการเงินก็ดีครับมีเกณฑ์ของรายได้เสริมด้วยนะครับความฮักโดยรวมถือว่าดีเอาใจใส่ช่วยเหลือกันนะครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีกุมพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า กุมดวงดีทุกเรื่องดวงดีกูเรื่องนะครับคือท่านดวงดีกูเรื่องเลยการงานก็ดีมีความก้าวหน้าการเงินก็ดีมีทรัพย์สินความฮักก็ดีโชคลาภเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ ราศีมีนครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับวันที่เจ็ดถึงสิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกของเจ้าลัคนาราศีมีนครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีมีนพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่า มีน งานดีมีความสำเร็จ หรือท่านต้องการพรอันใดอันประเสริฐพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับขออำนวยพรให้ทุกท่านสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่พิมพ์ครับ พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินและกระดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีมีนครับมีดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนานะครับช่วงนี้วาสนายังคงดียังคงเด่นเนี่ยนะครับสถิตอยู่ที่เรือนการเงินด้วยวาสนายังคงดีต่อเนื่องครับการทำมาหาเงินแต่ช่วงนี้ดาว วาสนาเหมือนจะโคจรอยู่กับตี้นะครับก็ไม่ได้ไปอยู่กับตี้เราก็ไปข้างหน้านะครับแต่มันเต่ากับจุดสังเกตบนโลกเนาะคือวาสนาสู้จะย้อนมานิดนึงนะแต่ถือว่าวาสนาดีนะครับการทำมาหาเงินอาจจะต้อง ต้องล้อน้อยนะครับของการทำมาหาได้แต่ได้แล้วได้นักครับเพราะว่าเป็นดาวบุญใหญ่นะครับดาวพฤหัสบดีวาสนายังคงดีเด่นนะครับมีคนสนับสนุนช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่า ให้ความร่วมมือความช่วยเหลือคุณครับ ดาวพระศุกร์ครับเจริญมรณะยังอยู่ที่เรือนอรินะครับความหมายดีนะครับถึงความมรณะเราอยู่อยู่ที่คู่แข่งแล้วนะครับคุณจะเป็นดวงแข่งขันครับช่วงนี้ ถือว่าแข่งขันอะไรยังประเมินผลงานคุณมีโอกาสสูงจะเป็นผู้ได้รับ โอกาสได้รับเลือกครับหรือว่าถ้าค้าขายคุณก็จะโดดเด่นหรือว่ามองเรื่องของสุขภาพก็ได้มีโอกาสที่จะหายได้เร็วนะครับท่านใด เป็นบหนักแต่บ่หายสักเตี่ยนะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมีโอกาสรักษาให้ดีครับจริงจังมีโอกาสหายได้เร็วครับ ดาวพระพุธเจ้าเรือนพันธุนะครับช่วงนี้อยู่ที่เรือนอรินะครับก็มองว่าคนในครอบครัวทั้งบ้านพยายามพูดคุยกันให้ดีครับเคลียร์ใจกันได้แต่พอดาวเข้มแข็งนะครับความหมายดีคือไอ้อย่างที่มันเคยติดขัดเคยมาเข้าใจกันในครอบครัวนะที่ผ่านมาเนี่ยกลับมาเคลียร์ใจมาคุยกันปรับความเห็นตรงกันนะครับคุณมีโอกาส ได้รับผลประโยชน์นั่นตัวนะครับเรื่องของมรดกเรื่องของที่ดินคุณมีโอกาสสูงนะครับ ดาวพระเกตอยู่ที่เรือนปุตตะช่วงนี้ก็ มักมีโชคลาภนะครับจากคนอายุน้อยกว่าหรือว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับใครมีลูกก็ถือว่าลูกส่งเสริมดวงโชคลาภกับคุณนะครับ แล้วก็ช่วงวันที่สิบสองถึงสิบสาม สิงหาคมครับดาวพระจันทร์อยู่ที่เรือนพันธุก็เช่นเดียวกันนะครับถ้ามองเรื่องของ โชคลาภก็ได้นะครับโชคลาภจะมักจะมาจาก คนในบ้านหรือว่า เรือนพันธุเรื่องของบ้านครับเลขที่บ้านเลขทะเบียนบ้านก็ได้ เลขทะเบียนรถนะครับ ส่วนถ้ามองเรื่องของการทำงานช่วงนี้มักทำได้ดีนะครับถ้าเป็น งานใหญ่ๆงานใหญ่ๆคุณอยากได้นะครับหรือว่า ถ้าใครมีผู้ช่วยมีลูกน้องมีบริวาร จะช่วยเหลือคุณดีครับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับรวมถึงงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้คุณอยากได้ดีครับจะขายก็ได้นะครับขายบ้านก็ได้ดีขายรถก็ได้ราคาดีหรือขายที่ดินก็อยากได้ครับใครเป็นเซลล์ใครเป็นนายหน้าเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับในช่วงวันที่สิบสอง สิบสามถือว่าดาววาสนาเด่นนะครับ ต่อที่ดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีมีนครับ มีดาวพระสวดีเจ้าเรือนการงานนะครับยังเป็นราชาโชคครับอยู่ที่เรือนการเงินคือการว่าตีดาววาสนา เด่นนะแล้วก็เรื่องของการงานก็ยังเด่นอยู่ที่การเงินนะครับถือว่าโดดเด่นนะครับการทำมาหาได้รายได้เข้ามาดีอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องดูเรื่องของรายจ่ายพ่องนะครับเพราะว่า ดาวพระศุกร์ช่วงนี้ก็อยู่ที่เรือนอรินะครับเช่นเดียวกันนะครับการสังคมการสื่อสารต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นงานเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆก็ดูแลตรวจสอบให้ดีครับทำงานบริษัทองค์กรพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับจะได้ไม่มีปัญหางานกลุ่มการเงินตัวเลขบัญชี ก็ยังต้องทบทวนทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอันจะผิดพลาดได้นะครับรวมถึงทุกท่านนะครับ เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับ mobile banking โทรศัพท์มือถืออาจจะโอนจะกดอย่างก็ระมัดระวังครับเสี่ยงต่อการจะผิดพลาดนะจะมีปัญหาได้ครับเรื่องสตังค์ครับ แต่ทั้งนี้ครับเปิดโรงงานก็จะเหลือคนดีนะครับ เจ้าเรือนสุภาพการ พยายามอุคุยสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมการ ใจข้อมูลใจ วางแผนให้ดีครับบางครั้งถ้าใจอารมณ์หรือว่าใจเหตุผลของตัวเก่าอู้คุยมันจะมีปัญหาได้นะครับพยายามใจข้อมูลให้ดีอู้คุยกันสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ครับใครทำมาค้าขายก็พยายามรักษาฐานลูกค้าเดิมให้ดีครับ ดาวพระจันทร์นะครับช่วงนี้อยู่ที่เรื่องการเงินก็ถือว่ามีโชคลาภทางด้านการเงินเช่นเดียวกันนะครับวันที่เจ็ดถึงแปดใครที่เป็นนักเทรดเป็น เทรดเดอร์ถือว่าดวงวาสนาเด่นนะครับวันที่เจ็ดถึงแปดนะครับในโชคลาภทางด้านการเงินด้วยนะครับ ซึ่งมาต่อที่ดวงการเงินเลยนะครับเจ้าลัคนาราศีมีนครับมีดาวพระอังคารครับช่วงนี้ก็อยู่ที่เรือนอริคือการเงินการงานคุณดีนะสตังค์เข้ามานะครับมีแต่มันมีรายจ่ายนักไปน้อยนะครับช่วงนี้ครับก็วางแผนให้ดีครับ บางครั้งเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันที่มันหนักขึ้นนะครับ รายจ่ายเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตัวเก่าครับควรงดควรเบาได้เบาครับเรื่องของอาหารหวานของมันหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันจะเนี่ยเขาเสียสุขภาพและเสี่ยงสตังค์หนักรวมถึงทุกการเดินทางก็ต้องบ่ประมาทนะครับแต่การเงินรายได้คนดีอยู่แล้วก็ดูแลควบคุมรายจ่ายให้ดีแค่นั้นแหละครับก็จะผ่านไปได้ครับ ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีมีนครับ มีดาว พระพุธครับช่วยเรือนกู่ครองคนฮักนะครับ คนตี้มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วความฮักโดยรวมก็ถือว่าดีครับ มีโอกาสได้มาคุยกันนะครับ เรื่องอย่างที่มันบ่เข้าใจกันก่อนหน้านี้ก็มาคุยกันนะครับ และหลังจาก สิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยบางครั้งอาจจะมีเวลาให้กันน้อยลงพ่องนะครับก็ควรเอาใจใส่กันขึ้นนะครับ แต่ภาพรวมนะความฮักดีนะครับ มีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือสนับสนุนกันแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน เรื่องอย่างที่บ่เข้าใจกันมาเคลียร์ใจกันแล้ว ความฮักจะกลับมาดีขึ้นแล้วก็ผ่านไปได้ครับ ส่วนคนที่ยังโสดนะครับ ดูตีดาวพระศุกร์ช่วงนี้อยู่ที่เรือนอริครับก็แปลว่าจะมีเสน่ห์เขามีคนเข้ามาอู้คุย เช่นเดียวกันแต่ก็พยายามดูใจกันยาวๆครับ มีเกณฑ์ที่จะมาเข้าใจกันหรือว่าคบกันแล้วความเห็นบ่ใครตรงกันพ้องนะครับ และดาวแห่งความเป็น กู่ของคนฮักก็ยังเป็นอริตัวเองมันเป็นไปได้ว่า วันหน้ามักจะมีปัญหานะหรือว่าถ้า เขามาพบ เจอกันทางออนไลน์หรือว่าอู้คุยกันแบบเห็นตัวเห็นตนแต่ทางโซเชียลมีเดียก็ระมัดระวังครับเป็นดาวพระศุกร์เป็นเรื่องของสตังค์ครับเสี่ยงถูกหลอกถูกโกงสตังค์ได้ตัวควรฮักตัวเก่าไว้ดีกว่านะครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับเจ้าลัคนาราศีมีนครับการงานมีอุปสรรคมีแก้แต่คุณมีตัวช่วยผ่านไปได้นะครับ การเงินก็ต้องรอบคอบนิดนึงครับรายได้ก็ดีเพียงแต่มีรายจ่ายครับแล้วก็ความฮักโดยรวมถือว่าดีครับช่วยเหลือกันนะครับคนโสดคนฮักตัวเก่าครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีมีนพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่ามีน งานดีมีความสำเร็จ และขอให้คุณมีการงานที่ดีมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ